ไหว้พระแต่นาคนะจำไว้นะลูกนะเอาขวัญเงินขวัญทอง เอาให้แม่จำนงรับไว้เอาพิพาทตีลัวเพื่อจะได้แบกเงินทองขึ้นบ้านจ้า นาค แบก นาคประดมมือไว้ตั้งใจรับเอาพร และนี่เป็นพรปีใหม่แล้วกันนะแม่นะ ก็จะได้เตรียมตัวเพื่อจะได้นำนาคไปอุปสมบทอีกเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดคุณหมอบุญมีนั้นทำผิดพลาดไปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะสิ่งดีก็ขอให้เก็บเอาไว้ในใจแล้วก็ สิ่งไม่ดีก็ขอให้หมดไปกับปีเก่านะปีใหม่ในวาระดิถีนี้ก็ขอให้ทุกคนนั้นจงมีโชคมีชัยนะสิ่ง หนึ่งสิ่งใดที่ปรารถนาให้สมความปรารถนาทุกประการ เจริญพร ว่าสุนทรพรต จะมัดโทรส จะขอเรียบเรียงขอฝากแต่เพียงเป็นคำอวยพรขอให้ ทุกท่านขอให้ทุกคนก็จงมารับ เอาพรจากหมอ เสียก่อนเป็นพรรำพันเมื่อท่านนึกงอนให้เงินมากอง ว่าต้องหน้าให้มีเงินตรานับเป็น ตันตานให้ท่านมีโชคถึงโรคพระจันทร์มีเรือกำปั่น วิ่งไปไทยเป วิ่งไปไทยเป พอเหลือบดูเวลาพอเหลือบดูเวลาเรือก็เที่ยงกว่าเกินมัวร้องแหล่เปินอยู่เสียไม่ได้จำต้องสมมุตินะต้องหยุดลาไกลจำต้องจากไกลก่อนแล้วนะ พอจะแม่จางเผยปากร ปล่อยปาก รา เปยปากลาน้ำตาจะไหลหัวใจ จะขาดคอลามวนญาติโทกโทกคอลหันหน้า มาสั่งหันหลังมาสั่ง ละลา ละลางก็เลยไม่อยากจะจากไป จะจากไปแล้วจะให้อะไรหมอไปดูต่างหน้าบอกพ่อจ้าแม่จ้าหมอคงไปหลายวัน บอกเว้ยบอกขอบอกเจ้าภาพของฉัน ว่านึกกระดากหมอไม่อยากจะกวนใจแต่ก็พูดนะเป็นในว่าหมอต้องไปหลายวัน นั่งกันเป็นแถวแถวหมดตัวกันแล้วหรือยัง ไม่รู้ว่าหมดหรือยังเนาะเนี่ยนั่งกันเป็นแถวแถวเนี่ย ไม่หมดก็มาติดควันเสียงและให้คุณหมอบ้างก็บอกอีกครั้งว่าจะไปทำขวัญตุง ราก็ราจริงๆเอ้ยราจริงๆเลยลาจริงๆจนเอ้ยจนนี้ แลดีแต่ไม่ได้รางวัลเจ้าภาพจ๋าอย่านั่งใจลอยโอ้ได้แล้วสาธุ ให้หมอสัก100 200คุณหมอก็ชื่นใจ ลุงหมวดจ๋าลุงเนียงจ๋า อย่านั่งเงียบกิบให้หมอสักคนละ20หมอก็ชื่นใจ โอ้ยปวดใจ คืนร้องไปคงจำใจแน่นอนอุตส่าห์ลองก็ยังให้รอไปก่อน ได้แล้วคนไหนให้ก็ขอให้ถูกรางวัลนะ คนที่ยังไม่ให้ระวังแทงไม่แทงหวยเฉียดไปเฉียดมานะแม่นะ โอ้ยปวดใจ คืนร้องไปคงจำใจแน่นอนอุตส่าห์ร้องขอยังให้นั่งรอไปก่อนอุตส่าห์ร้องขอยังให้รอไปก่อนสงสัยว่าร้อนเอาเงินไปซ่อนเอาไว้ ได้ขอให้กุศล วันนี้ก็ขอให้สมความปรารถนาเนาะนึกอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาจ้า จึงขอคำนับมาจึงขอคำนับ เข้ามารับเอาพรจากหมอเสียก่อนเป็นพรรำพันว่าอายุแท้อายุแท้ให้พ่อให้แม่กันคนละ100เอาสักคนละ100นะแม่นะ จะมากหรือน้อยก็อย่าให้ต่ำกว่านั้นวันนาชาวีให้มีสีสันและผุดพองผิวพรรณเหมือนดังจันทร์เพ็ญขอให้ท่านมี ว่าเงินหมื่นไม่ขาดแคลนให้มีเงินแสนไม่ขาดบ้านให้มีเงินล้าน ไม่ขาดมือ เรื่องหรือ ถูกหวยรางวัล ทำหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนชั้น ทำนาได้ข้าวรวยรวยกันหมดทุกคน สาธุ สาธุสาธุสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์ร้ายจงหายไป โชคลาภจงเข้ามาชัยโยชัยยะชนะชัยโยนะชารีตินะชารีตินะชาลีติมาติดมาต่อมาต่อมาติดเทวดาสิทธิสิทธิเทวดาเป็นลูกพ่อปู่ก็ขอให้รวยๆอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนทุกท่านเถิด จ้า <laughs> เนาะชื่นใจนะแม่เนาะเอาละตอนนี้ก็ถวายผ้าไตรเลยนะลุงเจนเนาะเพราะว่าถวายผ้าไตรเลยเนาะเดี๋ยวให้แม่นาคอุ้มผ้าไตรอุ้มผ้าไตรแล้วก็ใครเป็นตัวแทนคุณพ่อ